เช้าๆอย่างนี้นะครับ อากาศดีๆ เดี๋ยวมานั่งส่องพระกัน กาแฟดีๆสักถ้วย กล้วยตากทำเอง พระสององค์นะครับ เดี๋ยวดูองค์หนึ่งก่อน หลวงปู่ทวดปี 06 พิมพ์ซุ้มกอ อันนี้เนื้อตะกั่วนะครับ ก็พระยังสวย ด้านหลัง อีกองค์เป็นพระยอดธง เปียกทองนะครับ องค์นี้ก็สวย เดี๋ยวดูพระด้วยกันครับ โชคดีมีชัยทุกท่านครับ สวัสดีครับ เมื่อกี้ผ่านมาแวบเดียว ผมทำคลิปส่องพระตอนเช้า มาดูว่าความจริงเกิดอะไรขึ้น แวบเดียวนะครับ มดเข้ามาแย่งกล้วยผมไปกินแล้วนะครับ ตอนนี้เขาเข้าจู่โจมเต็มที่แล้ว เนี่ย โอ้โห เร็วมาก เร็วมาก ของดีมักเป็นอย่างนี้ครับ ของที่เป็นธรรมชาติจริงๆเนี่ย พวกมดแมลงจะเข้าทำลายได้ง่าย ถ้าเราอยากสังเกตนะครับว่าอะไรจริงอะไรไม่จริงนะครับ ในเรื่องอาหารเนี่ยก็คือดูธรรมชาติเป็นหลักนะครับ ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Worapas Live นะครับ วันนี้เรามาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของทรัพยากรนะครับ กล้วยเนี่ยถือเป็นทรัพยากรที่ผมมีอยู่อย่างจำกัดนะครับ แล้วก็ผมก็อยากจะเก็บไว้กินเอง แต่มดเขาก็มานะครับ แล้วทีนี้เราจะทำอย่างไร การแย่งชิงทรัพยากรเนี่ยมีอยู่ทุกที่ทั่วไปนะครับ ในธรรมชาติ ในโลกมนุษย์ ในชีวิตประจำวันเราก็จะเห็นนะครับ การแย่งชิงทรัพยากร ตอนนี้บ้านใกล้เรือนเคียงเราก็เรื่องชายแดนไทยกัมพูชาในต่างประเทศนะครับ ก็อย่างรัสเซียยูเครนนะครับ อิสราเอลกับ ประเทศที่อยู่ข้างเคียงนะครับ ก็รบกัน ก็เรื่องดินแดนนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของ การแย่งชิงทรัพยากรนะครับ ใครมีกำลังมาก ก็สามารถที่จะ เอาชนะ นะครับ คู่ต่อสู้ได้ แต่บางครั้งเราก็ไม่จำเป็นต้องเอาชนะซะทุกเรื่องนะครับ อย่างในกรณีนี้เนี่ย ผมก็จะไม่แย่งมดกินแล้วนะครับ ถือว่าเรา เอามาวางไว้แล้วก็กินช้า เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ ยอมให้มดไปนะครับ เพราะว่า ก็ชื่นชมเขานะครับ อุตส่าห์มาหาเจอแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับ ก็ กล้วย ชุดนี้ก็แบ่งให้มดครับ ส่วนผมก็จะกิน กาแฟนะครับ ที่ เป็นชาแล้วตอนนี้นะครับ เอาที่เหลืออยู่ก็พอ ครับ มีชีวิต ก็แบ่งปันกันบ้างนะครับ อย่า รวบเอาไปกินซะหมดนะครับ อย่างในเมืองไทยเราก็สิ่งที่ไม่น่าเกิดขึ้น ก็คือการผูกขาดทางการค้านะครับ โดยเฉพาะเรื่องของ สินค้าเกษตรนะครับ เรื่องของ เหล้าเนี่ย ปัจจุบันก็ผูกขาดกันมานานแล้วนะครับ น่าจะคืนให้กับ ประชาชนได้แล้ว ส่วนเรื่องกัญชาก็ อยู่ระหว่างดำเนินการ อย่าทำเลยนะครับ แบ่งให้มดกินบ้าง แล้วชีวิตก็จะ ดีขึ้นครับ สังคมจะสงบสุขมากขึ้น อย่ากินเองมากนักเลย นะครับ ชีวิตควรจะแบ่งปันครับ ท่านใดมีข้อคิดความเห็นอย่างไรก็ คอมเมนต์ไว้ ใต้คลิปนี้ด้านล่างได้เลยนะครับ ชีวิตไม่จำเป็นต้องมีสาระมากนะครับ เพียงแต่ คิดให้มาก นะครับ รู้ให้จริงก็พอ สวัสดีครับ